สวัสดีครับ กินเป็นกะละมังเลยครับ ซั่วข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้น โอ้ย ฮ้อนอ้าว เบื่อ เอา สั่งเส้นหมี่ต้มยำคือได้บะหมี่วะ คือดีแท้วะ มีแต่เส้นครับ มื้อนี้กินเส้นครับ สั่งเส้นหมี่ต้มยำ ได้เป็นหมี่เหลืองครับ อันนี้ก็ข้าวปุ้นครับ สิกินข้าวปุ้นก่อนแล้วจั่งสิกินเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้กินเส้น ขออนุญาตเอาช้อนมาเอาผักใส่ก่อนเด้อครับเด้อ ตักเป็นสวน คนให้เข้ากันเลย มื้อเที่ยงฮ้อนๆ อากาศฮ้อนๆ กินแบบนี้ครับ กินคือหมูนี่ ผักก็ใส่ลงไปโลด รวมกันอยู่ในท้องคือเก่า คนนะครับ เอามึงดูจักคำ จวดๆ ยั่วๆ ทื่นมัน อื้อหือ โอ้ย แซ่บอีหลี ยำข้าวปุ้นเด้นี่ เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ อื้อหือ เส้น เส้น อื้อหือ จวดอีหลี ใกล้ๆ เลยครับ ยั่วๆ ยั่วๆ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวต่อครับ ซัดข้าวปุ้นก่อน จัดต่อเลยครับ ไม่ต้องปรุงครับ เตี๋ยวต้มยำ หลังจากที่เผ็ดๆ ร้อนๆ กินผักต่อ แซ่บอีหลี เข้มข้น เข้มข้น เตี๋ยวต้มยำ แซ่บว่ะ จะได้เลย แซ่บอีหลีอะ ไม่ต้องปรุงครับ เครื่องปรุงยังอยู่ รสชาติดีเลย โอ้ จวด อันนี้ก็จวดคักขนาด กินผักมันก่อน นี่เบิด กะละมัง เส้นก่อน โอ้ แซ่บว่ะ บะหมี่เจ้านี่ รสชาติดี โอ้ เผ็ด เผ็ดยำข้าวปุ้น ไปแล้วครับพี่น้องครับ หาแนวแก้เผ็ดก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ